สวัสดีครับ ผมฐิติทองเย็นนะครับ โยธาสามสิบนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ปัจจุบันทำงานอยู่ปตท.สำรวจและผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ปัจจุบันเนี่ยก็ทำมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ก็ได้มีโอกาสทำงานทั้งในประเทศและอยู่ต่างประเทศนะครับ ก็ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย โครงการที่ได้รับมอบหมายเนี่ยก็คืออยู่ใน พม่าผมไปทำมา ห้า ปีนะครับ อินโดนีเซีย หก ปี ตอนนี้ก็กำลังจะกลับไป
ค่ะ
ที่พม่าอีกนะครับ
พี่มีแนวทางยังไงที่จะทำให้ประสบความสำเร็จอะค่ะในในในด้านวิชาชีพอะ
ครับ จริงๆแล้ว ตัวเราอ่ะเราเป็นวิศวกรนะครับ เราต้องมีความซื่อสัตย์กับความเป็นวิศวกรมั่วไม่ได้เนาะ
สิ่งสำคัญเลยใช่ไหมคะ
นะครับ อีกอันหนึ่งที่มันจะช่วยให้เราประสบความสำเร็จเนี่ยคือทำงานทุกอย่างเนี่ยเราต้องมีความเป็น ownership นะครับ หรือว่าในภาษาไทยก็คือต้องมีความเป็นเจ้าของนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำงานอะไรก็ตามที่เรามีความรู้สึกเป็นเจ้ามีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเนี่ย ผลงานเนี่ยมันก็จะมอง รอบไม่ใช่มองในหน้าเดียวนะมันก็จะทำให้ หนึ่งเนี่ยเราทำงานอย่างประสบความสำเร็จในเนื้องานเราเอง แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานนะครับ ใน long term ด้วยนะครับ
วิศวกรรุ่นใหม่อะค่ะที่ที่ที่ทางบริษัทต้องการเนี่ยควรจะเป็นประมาณไหนคะ
ก็อย่างที่หนึ่งก็อย่างที่ผมเรียนนะครับก็คือหนึ่งเราก็ต้องมีความรู้ในวิชาการของเราก่อนนะครับ
ค่ะ
อันที่สองสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเราต้องรู้จักพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะในโลกยุคอนาคตเนี่ยนะครับ มันจะมีอะไรเข้ามาเปลี่ยนแปลงของเราตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะหยุดพัฒนาตัวเองไม่ได้นะครับ แล้วก็อย่าปิดกั้นต้องยอมรับ
สิ่งใหม่
สิ่งสิ่งใหม่ๆ อนาคตเนี่ยวิศวกรรุ่นใหม่เนี่ยมันต้องออกไปทำงานที่มันในโลกกว้างไปกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นภาษาเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมต้องบอกว่าเป็นหนึ่งใน เอ บี ซี ที่คุณจะต้องรู้
ๆคะสิ่งที่พี่ประทับใจจากมจธแล้วก็ภาควิชาค่ะ
อ่าก็อันที่หนึ่งเนาะก็ผมคิดว่าเราเนี่ยเป็นสมัยที่พี่เรียน สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าเราเป็นภาคโยธาที่เข้มข้นที่สุดละ
ค่ะ
ในแง่ของวิชาการนะครับ จบไปเนี่ย เพื่อนๆถามอะไรเนี่ยเราวิศวะ โยธาเนี่ยเราตอบได้หมด อันที่สองเรามีความเป็นสปิริตโยธาแล้วตัวนี้แหละมันจะเป็นตัวที่หล่อหลอมพวกเรานะครับ เอาสปิริตเนี้ยไป apply ในการทำงาน ก็จะทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ
ค่ะ สุดท้ายค่ะสิ่งที่อยากจะบอกกล่าวกับภาควิชาแล้วก็น้องๆค่ะ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้ภูมิใจนะครับ ผ่านมา สามสิบ ปีรู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ อาจารย์ทุกท่าน ที่ได้ผลักดันมจธ.มาถึงระดับนี้ ผมเข้าใจว่าผมเห็นป้ายทางเข้าที่ผ่านมาเนี่ยเราอันดับขึ้นอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ค่ะ
นะครับ ก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้น อยากเห็นมจธ.เนี่ย ขึ้นสูง มากถึงหนึ่งในร้อยหรือหนึ่งในห้าสิบนะครับ
อืม
แล้วก็ ผมคิดว่าเรามีอะไรที่ดีกว่านั้นเยอะ เราจึงสามารถไปได้ไกลกว่านี้อีกนะครับก็ขอให้พวกเราเนี่ยผนึกกำลัง
แล้วก็อยากให้น้องๆช่วยดึงศักยภาพของตัวเองออกมาเน่อะเพื่อจะได้เป็นอย่างพี่เขานะคะอย่างทุกวันนี้เนาะ
ใช ครับ ครับ
ทุกอ่าถ้าน้องๆท่านไหนนะคะอยากจะประสบความสำเร็จกับอ่าเหมือนเหมือนพี่เขานะคะก็อย่าลืมนำแนวคิดที่พี่เขาบอกมานะคะไป adapt ใช้กับน้องๆนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ